ไอเต๋ เรียกไอเซิร์กมาหน่อยเด็กกูจะจูน อาร์ แปด ให้กูได้สูตรมาใหม่รถมึงรถมึงมีปะกูเอาสูตรจูนรถสูตรสูตรใหม่มึงนะถ้ามึงหาของจูนมาได้โคตรดีสูตรนี้ดีจัด
โอเค ดีอย่างอ่ะได้ได้เลยครับลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่บ้านโอเคโอเค
เออ พี่เลไปถึงไหนแล้วไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวทาโก้เข้าไปแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวทาโก้เข้าไปแป๊บแป๊บแป๊บ จำเสียงทาโก้ไม่ได้แล้วทำไงวะ ว่าเด ว่าเดเอ้ยไม่ใช่วะไอ้เหี้ยกอลัมไอ้สัตว์เสียงเนี้ยกูจำเสียงทาโก้ไม่ได้วะเพราะกูใช้เสียงทาโก้ยังไงวะ เสียงเมาเมาลืมแล้วดิ จำไม่ได้แล้วดิว่ามันเสียงอะไรอะ ทำแล้วมันเขินๆวะ มันต้องไมโอ่งอะไม่ได้เปลี่ยนไมโอ่งแล้วว่าเด นี่คือบอบอทาโก้ เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้วะไม่ใช่เสียงนี้เสียงนี้กอลัมไอ้เหี้ย เสียงยังไงวะ กินเบียร์สักขวดเดียวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดสักขวดไหม ว่ากูไม่เคยแดกเบียร์แดกเหล้าเลยไอ้เหี้ยมาแดกทีเมาอย่างเงี้ยทำไง แดกอะไรจะอ้วก ไม่อร่อย สวัสดีทาเกอร์นี่ทาเกอร์เอง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทาโก้เปลี่ยนเสียงมาใหม่อ่ะ เสียงนำคอเหรอ ว่าเดโอ้ไอ้เหี้ย <laughs> ว่าเดเหี้ยทำไม่เป็นว่ะว่าเดว่าเดว่าเดเป็นไงบ้างไอ้หนุ่ม เหี้ยนี่เดี๋ยวกูรอแม่งเลยสัตว์ ทำไม่เป็นแล้วผมลืม ไม่ผมดัดกัดฟันไม่ได้เพราะว่าผมไปนี่เออทำฟันมาลืมแล้วดิ ไอ้เหี้ยนี่เมื่อไหร่จะมาเนี่ย มาดีเป็นไงบ้างอ่า ทาโก้มาแล้วไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไว้สัตว์ไม่ใช่วะแป๊บนึง กูฟังก่อนแล้วกันไอ้สัตว์ โอเค สัตว์
แรงเดินไม่มีเลยเอาลูกแดงมาแดงลูกตองกูอย่าง
ยืนจะยืนไม่ตรงเลยสบาย
เพื่อนเลยอ่ะ ต้องคุยกับคนอื่นวะ
อะไรอ่ะ
ตัวหมันครับจะหลับแล้ว
จี ที โอ สีแดง
ฆ่าตัวประกันทั้งหมด ฆ่าตัวประกัน
มันก็เสียงกูนี่ มันก็เสียงกูนี่ธรรมดา
นี่กูไม่แคร์
ไม่ได้ฆ่าตัวประกันทิ้ง
ก็ฆ่าไปดิกูไม่แคร์ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ฆ่าตัวประกันทิ้ง
ก็ฆ่าไปดิกูไม่แคร์
แค่หน่อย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 โอ้ได้เพิ่มไม่ได้ได้เพิ่มไม่ได้ไม่ได้
ตายแล้วตายแล้วตำรวจจับไว้ตำรวจไม่รับ
ทักโก้ทักโก้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้ไม่ได้เอาคนบ้าไป
อย่างชอบเลยโอ้โหไม่แคร์เฉย
เอาไง
อะไรอะไร
สองนาที
นาทีเดียวให้ได้นาทีเดียว
ได้นาทีเดียวได้ แต่ทั้งหมด
ไม่ได้สามสิบวิพอ
ไม่ได้สามสิบวิพอเฮ้ยกูได้แล้ว
เมียมาหาเว้ย
หวัดดีอาตี๋เป็นไงบ้าง
เดี๋ยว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  เป็นไรอ่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะได้ยินหรือเปล่า เอารถมาหรือยังรถอ่ะรถอ่ะเอารถมา
ไม่มีรถแต่ไม่มีกล่องปืนกันเท่านั้นนะลุง
กูมีกล่องจูนเอามาสิ เอามาเร็วๆอ่ะได้เลย
เอาสามสามนะ สามสามกากจัดเลยตอนนี้สามสามอ่ะ ลุงเนรมิตมันกลับมาแรงได้นะ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้น่ะขึ้นมาดิขึ้นมาด้วยกัน
ใช่
ขึ้นมาสิ
ดีเหรอ
เออขึ้นมา
ไหนดูแลด้วยนะเดี๋ยวกูมา
โอเคครับ
มันไม่ดีตรงไหนอะตรงเนี้ย
โอ้โหความเร็วที่อืดยังเต่าชนแป๊บเดียวก็พังชนใครก็ไม่กระเด็นรถเบาอย่างกับกระดาษ
ใช่เหรอรถมันเร็วเหรอ
โคตรกากเลยเนี่ย
แม่ของจูนครับ
ตกน้
ของจูนหนึ่งกล่อง
ำอ่ะดูเลย
พี่ไข่ครับ ไอชั่นใช้ไม่ได้
รถมึงบักอะไอ้ไหน
อ๋อจริงเหรอ พี่เอกต้าครับ ใช่ครับ ไอชั่นใช้ไม่ได้
โหความเร็วมันได้แค่นี้วะตีเฮีย
ตะกร้ากระทงทำไมอ่ะ
ความเร็วมันได้เท่านั้นอ่ะ
ฟื้นลุงฟื้นมันไม่ได้แล้วทำเถอะขายเถอะอันนี้
ไปลองจูนดูไม่เป็นไรหรอกโอเคไหม
มันมันแพ้ยุเป็ดแล้วอ่ะอุ้ยเสียตังค์ตังลุงไม่เอาไม่เอาเก็บไว้เอาจุนเอารถลุงไปคือว่ามีทางไงมันไม่มีทางแล้ว
จูนไปแล้วไอ้เหี้ยลองดูอยากลองเสียงดูขึ้นมาซ่อมรถกัน
นั่งคนเดียวกันดิ
ไงอ่ะ
นั่งคนเดียวกันดิ
ไอเอาของซ่อมดิ
ไม่มีครับ ไหนกล่องกล่องซ่อมหน่อยเอาให้ลุงนี้ไหน
ไหนเอาของซ่อมมาหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวไปเอาไทรถให้ครับลุง
เสียงกูเป็นยังไงนาย
โอ้เสียงโคตรน่ากลัวเลยครับลุงเหมือน
ใช่เหรอ
ซอมบี้อะ
เอาดี
ใช่ใช่ครับลุง
ๆใช่เหรอ
นี่ครับใช่ครับลุงได้
ไม่แรงเลยอ่ะกูคิดว่าขับสามสองอยู่แต่เลี้ยวดีขึ้นนะแต่เลี้ยวดีขึ้นต้อง remap อ่ะ ไอ้เหี้ยไดมอนด์เฮดไอ้สัตว์ กล่องซ่อมดิ
ขอโทษครับลุงขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยมึงขับสวนเลนมันทำเหี้ยอะไรน่ะ ความเร็วมันได้แค่นี้เว้ยแต่ว่าผมผมทำให้เลี้ยวกับเบรกมันดีขึ้นอ่ะ เนี่ยผมทำให้เลี้ยวกับเบรกมันดีขึ้นจริงนะ ความเร็วมันได้แค่เนี้ยแต่รถไอ้แจ็คกับผมสามารถทำได้เว้ย ไอ้แจ็คน่าชอบอ่ะผมบอกเลย ไอ้เต๋กูทำให้มันเลี้ยวกับเบรกดีขึ้นเว้ย
ครับ
แต่ความแรงมันได้แค่เนี้ยมึงลองดูมึงลองดู
ใช่หรอ
เปิด stream มันเลย
ขึ้นไงวะ เฮียเย้
ไปลองรถก่อนไอ้สัตว์ไปลองรถ
ยังครับยัง
เฮีย
ก่อนเร็วๆ
โอ้ยแรงจริงลุงลุงลุงแรงจริงแรงจัด เฮียเย้
ไปลองรถก่อนไอ้
ยังครับยัง
เฮีย
สัตว์ไปลองรถก่อนเร็วๆ
โอเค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  เดี๋ยวบ้านออกมา
ไหนดูลองนะ
เปิดใจให้ขี่เราแน่เปิดใจให้ขี่เราแน่ จึงเรื่องมันแย่แต่ฮักแท้แน่นอนโอ้ย เฮ้ย เฮีย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮียเฮ้ยอะไรกันวะเฮีย รุนแรงเนาะเฮ้ยสามสามไหนเนี่ย วิ่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย สู้แล้วจะรีบได้เลยเนี่ย ไอ้เหี้ยละสัตว์คุย นี่มันสามร้อยเลย โอ้โหไอ้เหี้ยกากกว่าเดิม เอาอีกแล้วลุงกูเอาอีกแล้วไอ้สัตว์ ลุงกูเล่นกูอีกแล้วเอ้ยแต่เลี้ยวดีไหมเอ้ยเลี้ยวดีเบรกดีแต่ มันเดิมมันก็ดีอยู่แล้วมันไม่ต้องการเบรกก็บอกกันก็ไม่อยู่ ก็กูต้องการความเร็ว กูไม่ต้องการเบรก จะเอาเบรกมาทำไม เออ เว้ย สามร้อยยังแทบจะไม่ถึงแล้วไอ้เหี้ยรถกูโอ้ย
เป็นไงบ้าง
ครับลุง อ่า ยกนิ้วให้เลยครับลุง
นี่มันเหี้ยอะไรทุกคาง
ถามพี่เหรอ ไม่ถาม
ไม่กูอ่ะทำให้คือรถมึงอ่ะมันได้เร็วแค่นี้แต่กูทำให้มันเลี้ยวดีแบบสถานะที่มันดีขึ้นเว้ยมึงมาลองสามสี่กูปะจากที่ไม่มีเบรกอ่ะมาลองดูดิ
อืม
มาลองมาลองมาลอง คือรถสามสี่กูยังไม่มีเบรกแล้วขับยากใช่ปะ
ผมว่าขับของลุงไม่ได้จริงนะ อืม
ไม่ไม่ไม่คือมันไม่ปัดแล้วมันไม่ปัดแล้วมันไม่ปัดเลยเว้ยคือขับง่ายกว่าเดิมแบบสิบเท่าอ่ะลองดู ตอนแรกไม่มีใครขับได้เลยตอนแรกไม่มีใครขับได้เลยแต่ตอนนี้ขับได้กันทุกคนเลย
กูขับของลุงไม่ได้จริงนะสามสี่อ่ะ เออ ใครอะไอ้ทุกคนนี่ใครอ่ะ อ่ะไม่ได้ถามด้วย
มึงคนเดียวมึงคนแรกมึงคนแรก เนี่ยมึงจะเป็นคนแรกของกูที่ขับได้ ไม่มึงลองเลี้ยวก่อนดีเลี้ยวมันคมจัด เห็นปะ
ก็ต้องมาเรียนที่นี่ไง
เห็นปะ เห็นไหมว่ามันเบรกตอนแรกมันไม่มีเบรกเลยตอนนี้มีเบรกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เห็นปะเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นปะมึงขับได้แล้ว
เฮ้ย
เนี่ยเหินได้ชิวเลย
เฮ้ยเอาดี เฮ้ยเอาดี โอเค
มึงแค่ไม่ชินเฉยรถมันแรง แล้วมันแรงขึ้นด้วย เห็นปะ
โอเค เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเย็ดเคเลี้ยวโคตรคมเหมือนใน TikTok เลย
โอ้ย
เห็นไหมเชื่อกูยังเห็นปะ ว่ามึงขับได้แล้ว
เออขับได้ขับได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากอ่ะลุง
ใช่
จากตอนแรกขับไม่ได้เลยนะ
อ่าใช่ก็เนี่ยจูนสูตรใหม่แล้วสูตรเนี้ยน่าจะดีที่สุดแล้วกูว่า
เออลุง
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมเดี๋ยวกูส่งให้ดูป่ะว่าสูตรอะไร
เออเออ
อย่าไปพูดนะ
ช่างที่ดีเขาต้องแบ่งปันกัน
อย่าอย่าไปพูดนะสูตรนี้คือ the god อะ
The God of the Year of the Go the Go the Mo Go อ่ะไอ้สมองโกสโคลาวอ่ะ จะมาซอแมซืออ่ะ โอ้เชื่อสูตรนี้แม่งของจริงว่ะ เมื่อก่อนสามสี่ก็ขับไม่ได้อะ
ไม่มึงมึงมึงจะตกใจกับสูตรนี้ไว้ว่าว่าทำไมไปทำแบบนั้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดู มึงจะตกใจอย่าไปเปิดเลยนะไอสัตว์ ดีไหมเนี่ย
อืมรู้แล้ว
เนี่ยคือสูตรนี้เราตั้งผิดมากันมาตั้งนานไปลองดูดิ ห้ามพูดเลยนะห้ามพูดเลยนะห้ามพูดเลยนะ ห้ามพูดเลย ห้ามพูดเลย
โอ้โหแล้วตั้งผิดจริงๆด้วยลุง
ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปกินเหล้ากับทาโก้แป๊บนึงนะ แต่ไปหนึ่งจุดศูนย์ไปปะมึงไปปะ
โอเคโอเคโอเคโชคดีครับไปดิไปดิไปดิ